านนับ
แต่รัฐบาลก่อนจังเอาลาวตามธรรมเนียม
มันมีสองตัวหนึ่งแต่ว่ามันเป็นบนนั่นละหนึ่งสี่กับศูนย์สี่นี่ จะเอาตัวใดใส่นอกบันสี่ มันก็ได้ศูนย์สี่กันนอกบัน เอาหนึ่งศูนย์สี่ไปเลย <laughs> มันได้หนึ่งสี่กับศูนย์สี่ เนาะ เอามันตัวเดียวแล้วหนึ่งศูนย์สี่นี่หรือไม่ยัง เดี๋ยวค่อยยังมาโค้งสุดท้ายอีก
เอาตัวเดียวละฟันตัวเดียวเน้นๆเลย
เออเนี่ยศูนย์สี่กับหนึ่งสี่เนี่ยเราลดอ่ะ
แม่นจ้ะ
มันมันได้ซ้ำมันดิ
มันได้เท่านั้นก็ยังดีแล้ว
เออมันก็ท่านท่านได้เฮ็ดคักกันนะต้องทาทาทามูน้ำ
อืม
ตอนที่สรุปโค้งสุดท้ายแต่ว่าเนี่ยฮะต้องงวดกันเนี่ย หนึ่งศูนย์สี่เนี่ยเราลด
นี่มันนี่เที่ยวเพียนบ้านก่อน
อืมเออเอาเพื่อนบ้านก่อน
จ้ะ
ลาวพัฒนา
เพื่อนบ้านเฮาเฮ็ดแล้วพอดีนึงล่ะ
ว่ามันนัดไปตอนนี้
เอิ้นปู่เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วดิ
พวกเจ้าว่ายังพอเดียว
อืม
พวกเจ้าก็ว่าเล่าก็
จะเล่าแล้วเนาะของมาเอาเล่าเล่าคักๆดินี่
เอาล่าเอาล่าเดี๋ยวของปู่เพิ่นก็ส่งมามื้อนึงหั่นดิเดี๋ยวนี้
อืม
ถ้าปู่ยังเบิดมื้อส่งมาก็เลยส่งต่อไปเลยเห็นดิ
ของเล่าเล่าแม่นคือหยังนี่เนาะ
อืมอืมอืมนี่กันละเดี๋ยวสิเขียนของปู่กันเด้อ
อืม ครับ
เออเอออันอันนั้นของอาตมาดอกแต่ว่าเดี๋ยวสิเบิ่งของปู่กันเพิ่นส่งมาองนึงนี่ล่ะเลยส่งเฝ้าส่งไปหั่นน่ะ ว่ามัน
เอาสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว
ตอนนี้คุยกับพี่น้องกันบ่ทันได้เป็นทางการกับพระอาจารย์ดอก
เออเออค่อยคุยกันก่อน
ครับ
ฟัง
ใจเย็นๆรถมันแรงจะได้ก็มีโชคแล้วล่ะ
อืม
ฟังหลวงพี่เป็นว่า
น่ะ
ลาวพัฒนาวันนี้
มีโชคแล้วมันแรงมีโชคมีโชค
โอ้ยให้เขาให้ได้ขึ้นเรียกง่ายขึ้นในเถาะ
ป้าดก็คือยังสัมผัสอย่างคัก นั่นไปยืนไปไปยืนอยู่หันเพิ่นสัมภาษณ์ข้างเคยนั่นโยม
อ่า
อันอาจารย์ขออีกแน่บัดนี้อยากยังก็เคยเฮ็ดเนี่ยเกาะ
พอเด็ดเนี่ย
เพิ่นเฮ็ดอิหยังเกาะอัน
จอครับ
หนึ่งนาทีไหม
อ๋อ
เฮ็ดอัน
คลิปเลี้ยวคลิปเลี้ยว
ที่ละเกาะสองคน
เลี้ยวซอสเด็ดแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยเลี้ยว ไปถามนี่ถามย่ำอีกแม่เลขไงนั่นหกสี่สองนั่นวะ
อืม
หกสี่กับสี่สองเน้นๆ
ถือทั้งบนทั้งล่างตัวหันติ
เออไงว่าสี่สองกับหกสี่
อืม
แต่ว่าแต่ว่ามันสิเข้าและล่ะเลขง่ายก็เพราะว่ามันมันหลายงวดแล้วมันก็เลขจับง่ายหั่นนะ
อืม
แต่ว่ามันได้แต่บนอยู่ล่างนี่ท่านได้ได้ ล่างมันจับหลักว่าท่านได้ได้คัก เดี๋ยวเป็นของปูกันเด้อเด่นที่ ศูนย์และสองคือเก่าเอามันคือศูนย์สองดูแต่ละ
เล่าวเด้อพี่น้องเด้อเล่าวเด้อมานี่
อืม อ่าล่าล่าเอาเพื่อนบ้านเฮาก่อน
โอ้สี่ตัวได้ว่าอาจารย์
เอาเพื่อนบ้านซะก่อนเอา
เอาเพื่อนดอนก่อนจะโดยจะโดยโดยโดยขาหน่อย
<laughs>
<laughs> เอาโดยขาหน่อยเดี๋ยวก่อน
หาทุน เอาทุนรัฐบาลลาวก่อน จังค่อยไปไทย
อ่าศูนย์เมื่อนั้นก็บอกว่าเอาไทยเราค่อยเอาลาวว่าซั่น
หาทุนไปก่อน
เออ อ่าศูนย์ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ หกศูนย์ของปูหกศูนย์เด้อ แล้วก็สี่สอง ห้าสอง หกสอง เป็นเน้นที่หกสอง เอาหกสองมาตรงกันอยู่ตัวละ
อืม
มีตรงกันอยู่ตัวเดียวอีกแล้ว
ครึ่งวันว่างหันหกศูนย์
เมียนบัดนี้ตรงกันหกสองแล้วบัดนี้ได้พี่น้องได้
วันจันทร์หกศูนย์ตรงกันแล่นซื้อจนตาข้างก็บ่ได้ บ่มีเงิน
กันซื้อซื้อลางได้เนี่ยหกสองนี่เพราะว่าของปูเพิ่นจะมาลาง
เลขชนกันอยู่ที่หกสองว่าซั่น
เด่นล่างมันบ่ครับ
เออของปูเดี๋ยวเพิ่นจะมักลางอันนี้ปูนี่ปูเขียนปูกัน ปู
ปู่
ปู่
สุพรรณอืม
สุพรรณ
สุพรรณ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้อง
อืมปูสุพรรณเนี่ย
สุพรรณแม่นมาก
มือนี้
นี่เพิ่นเน้น
สำหรับลาว
ตาม
ตัวนี้
พัฒนา
รัฐบาลลาว พระอาจารย์แขกเด้อค่ะ
เห็นบ่
แม่นมากแม่นมาก
จะก้มหลายคักหลายเด้อหลวงพี่
ใส่กลางกระหม่อมแล้ว
เออเออเออ
มันสิ
เนี่ย
เออโอ้เออโอ้ยห่ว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 ย
เข้ากล้องนี่ติ
กงคักบ่ได้เด้อ
สิเข้ากล้อง
อืม
เออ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 เข้ากล้อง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 
อ่า มาหอดมาถึงแล้วเด้อพี่น้อง
เอาล่าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังเอาตอนนั้น
ของแม่นวล
ครับ
ไปตอนสุดท้าย
ครับบัตร
แม่นวล
ถ้าผู้ใดอยากตองมัน
สุดท้ายจังเอาเด็ดเด็ดให้ก็ได้
เล่า
อืม
ครับ
ก่อน
สองศูนย์
เอาไปโหลดลงพีเอ
อืมอืม
เอาพร้อมไปใช้เฮา
เออสิต่อให้อยู่ดอกต่องวดนั่นน่ะก็พอเขาเข้าอยู่ดอก
จ้องไว้เลยเด้อเลข อันตรายเด้
อืม
แต่ว่าหังบ่ได้ฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์
เอาไว้ใช่ปะ
อืมอันนั้นลาวของปูกับของเงิน อาตมาละสองอันนั้นละ
เขียนเอาก่อน
กราบนมัสการครับอาจารย์
อาเจริญพรเจริญพรเจริญพร
การนมัสการครับ
เจริญพร เพิ่นมา
มื้อนี้เป็นมื้อมื้อโชคมื้อหมัน
หมานคือเก่าหั่นล่ะหม่องเก่าเฮาได้หม่องหมานนี่หม่อง
อืม เพราะว่า
มังมัน
อาทิตย์ที่
หม่องหมาน
มันเล่า
อาทิตย์อาทิตย์ที่ผ่านมานั่น
หม่องนี่ละหมาน เปิดปุ๊บตามตึงรถหม่องนี่ ตามหกศูนย์รถ
ครับ
เออหวยใหญ่มากก็ตามตึงอีก
อาทิตย์ที่ผ่านมารัฐบาลลาวเขาคักเขาเนี่ย
อืม
ชนกันอยู่ที่หกศูนย์เนาะ
เออบัด
ออกจ้อย
บัดนี้ส้นกันหกสองบัดนี้
วันนี้ชนหกสอง
หกสอง
มือนี่บ่อาจารย์
แม่นต้องต้องเอาหกสองเป็นตัวเด่นเด้อ
เนี่ยวันนี้
หกสองเป็นตัวเด่นแม่นบ่
แม่นเพราะว่ามันมันส้นกันอยู่ตัวเดียว
แม่คือเอาเตียงไว้แม่สีเห็นบ่
เออมันมีสอง
นี่ของของพี่แขก
นั่น อืม
ว่ามันอยู่น้ำกันอยู่ข้างเดียวกันนี่เด็ก
เออเออของนั่นเด้
ของปูสุพรรณ
ของผู้อันนั้น มีหกสองหกศูนย์บ่
ของปูสุพรรณบ่
ส้นกัน เออมันส้นกันสองตัว
อืมคนละอัน
หกศูนย์กับหกสอง
เขียนแล้วนี่ก่อน
ส้นกันสองตัวเด้อ
มันชนกันหกศูนย์หกสอง
แม่นส้นกันอยู่สองตัว
นั่นละมันสิออกสู่ส้นนั่น
ตัวส้นนี่ละ
ว่าว่า วันจันทร์ก็ออกตัวส้นที่หกศูนย์
อืมเห็นบ่
ตัวเจียวนี่เห็นบ่
เออหกศูนย์หกสองนั่นละของอาตมาเป็นศูนย์หกของเพิ่นเป็นหกศูนย์
เอาเถอะ
นั่นละมันส้นกันอยู่สองตัวเอาสองตัวน่ะเป็นหลัก
ศูนย์หกแปด
มื่อนี้สิบแปดดีเนาะ
สิบแปดสิบแปดตุลาคม สิบแปดตุลาคม สองห้าหกหก ลาวพัฒนาเพื่อนบ้านต่ำหกตัวนี่แม่
หกแปดสองแปด
เอาสี่ตัวก็พอแล้ววะเฮ็ดให้สี่ตัวก็ได้
สองแปด
เนาะ
พี่เฮ็ดเล็กตัวครับ
สองศูนย์
เฮ็ดให้สี่ตัวสองคู่แล้วก็สามตัวสองคู่
จริงๆได้บ่ครับ
เนี่ยคิดว่ามันจะเข่านี่ แต่ว่าคิดว่ามันเข่าอีดอกมันมาแห้งคนแม่หกกับศูนย์กับแปดเห็นไหมสูตรมัน มาอย่างเต็มพิกัดเลย
มื้อนี้สิมีของปู่สุพรรณกับของหลวงพี่คือเก่าเนาะครับ
แม่นแม่นแม่นปูเพิ่นส่งมาให้ละส่งมาวันหนึ่งอันละเลยฝากส่งไปให้โยมหมดละ
ตรงกันตัวเน้นตรงกันบ่ครับ
ตรงกันก็คือหกศูนย์กับหกสองเด้อโยมเด้อ
หกศูนย์กับหกสอง
หกศูนย์กับหกสอง
อืม
ชนกัน
ส้นกันอยู่สองตัวเท่านั้น เอาตัวที่ส้นกันเลยเป็นตัวเด่นรถ
วงกลมเลย
วงกลมเลยรถหกศูนย์หกสอง
ศูนย์หกบ่ฮะ
หกศูนย์หกสอง
หกศูนย์หกสองในตัวเป็นตัวเด่น
แต่ว่าของปูสุพรรณนี่เพิ่นสิเน้นล่างมันบ่ครับ
เพิ่นเด่นล่างอืม
เด่นไปที่ล่างเด้อพี่น้องเด้อ
เด่นลงไปที่ล่างรถ
ปูสุพรรณนี่เด่นศูนย์กับสอง
อืม เพิ่นเน้นล่างเพิ่นเน้นล่าง
ปูสุพรรณ
เพิ่นเน้นล่างเน้นล่าง โอ้ยหลายสูตรขนาด แสดงว่า
เด่นศูนย์กับสอง
เพราะว่าเล่าวอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาตรงคัก
โอ้ยเขาจังว่ามันสังแต่เบิ่ง
อืม
สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
มื้อน่ะมันทั้งเหล็กไงเหล็กหยังมันก็เลยทั้งเปล่าน้ำเหล็กไงมันก็เลยบ่จากนั้นแน่อยู่
ครับ
ของครูสุพรรณนี่เลขสี่ตัวมีสี่ศูนย์ห้าศูนย์เนาะ
หกศูนย์
แล้วก็
สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์
หกศูนย์
เฮาก็ซื้อแต่ตัวมันเข้ากันนี่ตัว
สี่สองห้าสองเด้
ซื้อสองตัวก็ได้ซื้อหกศูนย์กับไอ้
แล้วก็สี่สองห้าสองหกสอง
หกสอง
จ้ะ
นั่นละเน้นสองตัวนั่นละ เน้นสองตัว
สี่สองห้าสองหกสองนั่นเป็นบ่
แมน ตัวเน้นคือหกสอง
มาหยิบปากกาแดงนี่บ่อะไรมานี่
ตัวเน้นหกสองกับหกศูนย์มีอยู่สองตัวนั่นละ
มานี่
มันตรงกันอยู่สองตัว
ตรงกันอยู่สองชุด
เนี่ยหกศูนย์หกสอง เน้นสองตัวนั่นละ
กัดขาเราบาด เนี่ยคือยึดวัด
คิดว่ามันนี่เขาจะเห็นว่า
สองแปดหกแปดมันว่าของ
เมื่อนี้บ่เอาสี่แปดไปที่นี่เพิ่นเอาสี่
ของพีเอ็กแปด
หลวงพี่แขก
แปดสี่แปด
สองแปดหกแปด
สองแปดหกแปด
สองแปด
เลขสี่ตัว
นี่มันหกกับแปด
หกแปด
หกหกสอง
แล้วอีหยังบัดนี่
นี่ก็มี
สองหกแปดศูนย์หก
หกแปด
มันยี่นี่ละรถอะไร นี่นี่เนี่ยละ
โอ้มันมีเลข
ดึงใส่กันรถ
หลายตัวไอ้ตัวนี้
สองศูนย์หกแปด
สองแปดหกแปด
สองแปดหกแปดใช้ตัวนี้ฮะ
นี่ละ ไอ้หกสองกับหกศูนย์นี่ละรถนี่นี่ละ
นี่
อืมตัวเน้นเบิ้ลละรถตรงกันเนี่ยแม่นครับ
เออ เขาเลขสี่ตัวบ่หัน
อืมเลขสี่ตัว
แม่นเลขสี่ตัวมีสองชุด
โอ้ คนละจับคู่แล้ว
เออลองเฮ็ดไปสลับเพิ่นว่าถึกสโลกว่าท่านก็เลยเฮ็ดไปซั่นล่ะเฮ็ดสี่ตัวสามตัวนำก็จะถึก
สองหกแปด
แม่นถือสโลกอีหลีคัน
สอง
ถึกส
เฮ็ดสี่
ศูนย์
โลกเฮ็ดเพื่อเฮ็ดเพื่อเอาเคล็ดซื่อ
ตัว
สองแปดหกแปด
ๆเอาเคล็ด เออ
สองศูนย์
แต่ของอาตมาเน้นหกแปดกับสอง
ศูนย์หกแปด
ศูนย์หกศูนย์แปดหกสอง
แปดดอก แต่ว่าบัดนี้มันมาตรงกันก็เลยต้องเป็นหกศูนย์ครับไปนั่นเพิ่นเขาก็ส่งมานะ
ครับ
อืมมันเลยมาส้นกันอยู่บางหกศูนย์กับหกสอง
ครบแล้วแม่นบ่ครับ อาจารย์นี่
ให้ผมดูโอเคโอเค
โอเคแล้วแม่นบ่
โอ้ยคักปันยังวงกลมใส่
คันโอเคแล้วสิได้โซ่ให้พี่น้องเห็นบ่นี่
วงกลมใส่ก็สิบ่ถือคักบ่บัดนี้
วงกลมแม่นบ่น่ะ
<laughs> คันวงกลมปั๊บแม่นแล้วดิ เออ ที่ถือก็เด่นนี่นี่หกศูนย์นี่ตัวหนึ่งเห็นบ่
ครับหกศูนย์บ่
อืม
โอ้เดี๋ยวสิได้
วงกลมตัวใด
วงวงน้ำ วงน้ำหกศูนย์นี่
หกศูนย์นำ
วงหกศูนย์กับหก
อาชิ
หก
สองบ่
อาชิวงให้น้ำมันนี่มัน
ศูนย์กับหกสอง
ครับโอ
ตรงกัน้
เอาป่านนี้อาจารย์
เลเลขมันตรงกันเด้
เลขชนมันบ่
นั่น
เนี่ยเลขส้น มันส้นกันอยู่สองตัวดีเด้ เอาเป็นหลักมัน
เอาเลขที่ชนกันเนาะ
เลขเลขที่ส้นกันเห็นบ่หกสองหกศูนย์เท่านั้น ซุ่มนั่นกับบ่ส้นกัน อืม
สองแปดหกแปด
อืมเอาตัวส้นกันเป็นตัวเอกอืมเขาเป็นพระเอกละอืม อาจจะมาคู่กันก็ได้
แสดงว่ามันเป็นเลขตัวเก่าตัวนี้
เอ้าเมื่อนั้นมันก็ออกอันยังก็หกศูนย์สองหก
หกศูนย์แล้ว ครับ
ครับ
เอ้ามันมันมันก็มาเด่นตัวเก่าว่ะเดี๋ยวนี้เนาะ
หกศูนย์สองหก
มันก็ว่าเนี่ยแล้วของมันเปลี่ยนไปได้เนาะ
อืม
ตั้งแต่เก้าสองก็มาออกอีกกันบ่เก้าสองเว้นมือมาออกเก้า
ครับ
อืม
สองที่เก่าไหม เมื่อไหร่ดิเนาะ
โอ้ยมันก็เปลี่ยนไปได้หมดแล้วเนาะ
สองศูนย์
อืม มันวนก็ขึ้นมาอีก โอ้ห้างเทียเขาก็คิดดีเด้เขาว่าเออเลขตัวเก่าบ่มีคนซื้อเดี๋ยวเขาก็เลยวนมาออก
ครับ
<laughs> สังเกตเบิ่งหลายเที่ยเด้อ เนาะ มันที่เป็นแนวนั้นเออ
ดีกคนซื้อที่ลบคน
อ้าวอีหลีเด้ก็แต่ว่าคนซื้อก็แปลกอยู่เด้คันว่าตัวเก่าปุ๊บบ่มักเลย
บ่มักนั่นล่ะสี่หกก็สิบ่ถือ
เออนั่นล่ะ
ตัดทิมแล้ว
อืมถ้าทีม
เออนั่นล่ะเห็นบ่เลขตัวเก่าเห็นบ่สี่หกหกสี่
ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องลาวพัฒนาวันนี้วันนี้
อันนี้มันก็จะวนมาเก่าเหมือนนั่นแหละนี่คิดว่า
วันที่สิบแปด
มันเว้นไปมื้อนึง
หาทุนก่อน
ศูนย์หก
มันเว้นจากวันศุกร์เว้นเว้นวันศุกร์มันออกวันศุกร์แล้วมาเว้นวันจันทร์มันอาจจะมาเข้าวันพุธอีกก็ได้
ครับ
เพราะว่าเก้าสองมันก็วนกลับมาออกอีกเด้
เดี๋ยวพี่น้องก็รอเตรียมแคปเด้อครับเดี๋ยวรอให้เพิ่นเบิ่งของผู้อื่นหมดก่อนเดี๋ยวจังสิเอาสมุดเพิ่นมาเบิ่งนำ
เออเดี๋ยวสิเตรียมมันหอยใหญ่ไว้ให้ก่อน
ครับ มื้อนี้ยังมีรัฐบาลไทยเด้อครับแถมท้าย
เออต้องงวดไว้ให้เอาไป sample ซื้อลอตเตอรี่ก่อน
อันนี้คือลาวพัฒนานะคะ
อืม
ลาวพัฒนาวันนี้วันที่สิบแปดนะคะ
เอออันนั้นลาวลาวพัฒนาเด้อ เดี๋ยวสิเบิ่งไว้ถ่าย
พระอาจารย์เราถนัดหลายคือลาวพัฒนา
อืมแม่นอยู่สำนัก